กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ กอล์ฟ stream ฟรีไฟนะครับ วันนี้เราจะมา stream ฟรีไม่ได้ stream ดิเราจะมาเล่น Free Fire กันนะทุกคนมา เย้ นี่คือตัวละครหลักของเราเลยนะครับ ผมไม่ได้เก่งขนาดที่จะยิงหัวเลยนะแบบ โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดแสงก่อน โอเคนะครับเรา เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อน คืออะไรวะเนี่ย ชุดนี้ดีกว่า กางเกง ผ้านี้คือ
Party going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot,
โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมด 4v4 นิคมร้างกันดีกว่า เริ่ม โอเคนะครับเราก็จะใช้เป็นปืนที่ผมจะใช้ก่อนนะครับ <coughs> โอเคปืนที่เราจะใช้คือปืน G18 ครับโอเคนะครับนี่คือเพื่อนพวกเรานะครับนี่ครับ คนที่เล่น Free Fire ก็จะรู้นะครับว่า ในนี้ มาทุกคน เกมแรกจะแพ้หรือเปล่าไปดูกัน ผมจะมาดักตรงเนี้ยเวลาผม ทำอะไรผมจะมาดักตรงเนี้ยด่านเนี้ย โหมดเนี้ย โอ้ทุกคนเดี๋ยวผม ตัวนึง ไม่ดักยิงก่อนนะครับ
First blood.
เฮ้ย ไปทุกคน แตกไปแล้วนะครับเหลือ2ตัว ผมจะตามเพื่อนผมไปนะ
Double kill.
แตกหมดแล้วนะครับแตกหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับแตกหมดนะครับ โอเคนะ เราใช้ P36 คลิปนี้จะเงียบๆหน่อยนะ EP แรกเลย
First blood.
เกมนี้คนเขมรโคตรเล่นเยอะ เกมนี้เราจะเล่นกันไปเป็นกลุ่มนะครับเพราะว่า ถ้าเล่นไม่เป็นกลุ่มเนี่ยอาจจะตายได้เลย ล้ม
First blood.
Double kill.
เกมนี้พวกเราก็ชนะนะทุกคน รอบสุดท้ายครับรอบตัดสินครับ ผมไม่ตายเลยนะเนี่ย อย่าพูดอย่างนั้นดิไอ้ก๊อฟเดี๋ยวเองก็ตาย เกาะละกันเกาะละกัน เดี๋ยวไม่มีแรง ให้ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนผมก่อน
Double kill.
หัวแตกไปแล้ว ผมอยู่อันดับ2นะครับท่านผู้ชม ก็จบไปแล้วนะครับการเล่น Free Fire ครั้งแรกนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง แม่จัดให้ ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ